สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะอันจากโชว์รูมรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ในคลิปนี้ฮะรถเก๋งอีโก้คาร์ผ่อนเพียงแค่ 5,000 ได้ปีใหม่ๆ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พร้อมกับโปรโมชั่นก่อน 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะฮะ มาแนะนำตัวรถกันเลยครับ ขอให้รู้จักกับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX นะฮะ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ปี 2016 สำหรับตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนครับ เป็นอีกคันหนึ่งที่หลายคนกำลังหากันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอย่างพนักงานบริษัทนะครับ หรืออาจจะออกรถไว้ให้ลูกใช้งานสักคันหนึ่งขับกลับบ้าน ขับไปทำงาน ขับไปทำธุระส่วนตัว หรืออีกในรูปแบบหนึ่งฮะ มือใหม่หัดขับที่งบเราอาจจะไม่ถึงกับป้ายแดง แต่มือสองที่สามารถเปรียบเทียบและใกล้เคียงกับความใหม่ได้มากที่สุด ต้องรถที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น และเป็นมิราจตัวนี้เท่านั้นนะครับ สีเทาเดิมโรงงานครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอน รถเนี่ยทรงมันเล็ก อันว่านะสำหรับอย่างผู้หญิงนะฮะคุณผู้ชมครับ ผู้หญิงเนี่ยขับใช้งานเนี่ยดีมาก หรืออาจจะเป็น มีแฟนก็ได้ครับผู้ชายก็ได้ คือมันใช้งานได้ครอบคลุมทุกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานสำหรับในครอบครัว นะครับ มันจะเหมือนกับมาร์ทนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มาร์ทไม่มีนั่นคือฟังก์ชันในการใช้งานมันเยอะกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวตัดหมอกไม่มีนะ สำหรับตัวนี้ก็คือมันจะเป็นตัวรองท็อปนะครับคราวนี้อ่านให้ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง จริงๆเนี่ยถ้าเกิดวัดกันแบบคาดคะเนนะฮะเอาแบบหลักสากลเลยนะครับ มิราจเนี่ยมันจะมี2รูปแบบ มิราจและในเพื่อนพี่น้องร่วมสายเลือดนั่นคือแอตรานะฮะแต่ความนิยมส่วนใหญ่เนี่ยทรงรถเราต้องยอมรับว่าในปัจจุบันตอนนี้แฮชแบ็ก5ประตูมันจะดูแล้วทันสมัยมากกว่าซีดาน10ประตูเยอะนะครับ ABS มีมาให้ แล้วก็ระบบกำลังอัดนะครับไม่มีเสียนะ ทุกอย่างก็คือแบบเดิมๆเลย แต่คันนี้สิ่งหนึ่งที่ไม่เดิมนะฮะก็คือจะมีการเปลี่ยนมาเป็นตัวท่อแต่ง นะครับ อยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็ตัวรถเนี่ยถามว่าประหยัดไหมประหยัดมากนะครับ เพราะว่าอะไรอีโคคาร์เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาเป็น2รูปแบบ นั่นคือที่เป็นแบบ3สูบ แล้วก็คือจะเป็นตัว4สูบอย่างยาริสนะครับอะไรพวกนั้นก็คือจะเป็นตัว4สูบมาสด้าก็จะเป็นตัว4สูบนะฮะแต่อย่างนิสสันมาร์ชกับตัวมิราจเนี่ยจะเป็น3สูบเรียงแบบนี้ ก็เรามีการรับประกันอยู่แล้วครับ นี่คือในอีกหนึ่งความมั่นใจที่สามารถซื้อรถกับทางร้านเราได้ การรับประกันของเราเนี่ยเราจะรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลและก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี เพราะนั้นการซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งเราซื้อด้วยความต้องการและเราก็ได้ความอุ่นใจในการเลือกซื้อด้วยมันต้อง matching และก็เป็น step กันมาแบบนี้อันนี้ถึงจะเป็นเรื่องที่เราสามารถไว้ใจและเชื่อใจได้ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าเป็นคุณลูกค้าที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับคราวนี้เนี่ยด้านข้างอันไม่ให้น้อยหน้าใครนะ เราบอกกับคุณผู้ชมกับคุณลูกค้าทุกท่านเลยไม่น้อยหน้าอยู่แล้ว บางคนอาจจะน้อยใจทำไมไม่มีล้อแม็กให้คันนี้จัดให้ครับใส่เป็นตัวเอ็นไกงานเทียบแท้ขอบ 15 แล้วก็ยางจะเป็นตัวปี 2023 โอ้โห fitment ตัวรถสวยนะ สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเราลองจินตนาการดูรถที่มันเป็นกระทะแบบธรรมดา เป็นตัวกระทะแปะไม่มีอะไรมาเลยแต่ตัวนี้ครับพอเราเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวรถสักนิดนึงสวยอย่างนี้ เท่อย่างนี้เฟี้ยวอย่างนี้นะครับไม่ต้องน้อยใจคันนี้จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างคิ้วกันทรงกันศาสตร์มีถ้าเกิดจะเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในความคิดส่วนตัวนะสมมุติ เป็นเรื่องของตัวฟิล์ม อยากได้ฟิล์มเบอร์ไหนอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งให้มันดูเหมือนแบบสีเนี่ยตัดกับตัวแบบดำๆนิดนึงอ่ะโอ้โหสวยนะฮะไม่ต้องอะไรเยอะมากครับรถมันมี fitment มาแต่มันขึ้นอยู่การจัดทรงแล้วก็ในเรื่องตัวการแต่งด้วยแค่นี้ก็สวยแล้วครับโอเคแล้วประตูเนี่ยองศาในการเปิดค่อนข้างกว้างขึ้นลงโดยสารได้สบายนะครับอย่างที่เราได้มีการพูดไปว่ามาร์ทจะไม่มีตรงนี้นั่นคือในเรื่องของฟังก์ชันหรือมัลติมีเดียซึ่ง a t r a และ Mirage ใส่เป็นตัวจอ touchscreen ของ Mitsubishi Motor Thailand ให้จากศูนย์มาเลย จอแท้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์เป็นแบบอนาล็อกเกียร์ออโต้มีตัวเกียร์ L มาให้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงระบบคำสั่งเสียงใช้งานด้วยหลังจากการ sync บลูทูธแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับ 1.2 Eco Car ไม่ใส่ไม่ได้นั่นคือตัว Traction Control คราวนี้เนี่ยเราดูด้านหน้ามันจะมีแค่ตัวสติกเกอร์มอกอย่างเดียวถูกต้องไหมฮะเพจอยู่ไหนล่ะเพจอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือเพจของมิตซู สำหรับรถเก๋งเนี่ยรถมันไม่ได้สูงมากเพราะนั้นในเรื่องตัวการลุยน้ำเนี่ยอันนี้อันไม่แนะนำนะฮะแต่ถ้าเกิดน้ำไม่สูงมากเป็นน้ำท่วมขังอะไรพวกเนี้ยอย่างนั้นน่ะได้เพราะว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยอันกล้าพูดได้เลย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขาอยากจะมาดูรุ่นนี้ เขาเห็นสภาพรถแล้วถูกต้องไหมครับเขาไล่ดูแผ่นเพจเลย ว่ามันมีเพจหรือไม่ ถ้าเกิดถามว่าเราคิดว่าเพจไม่มีเพราะว่ารถจมน้ำมาถือว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมีติดรถไว้เหมือนเดิมดีกว่าที่สุดนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างครับ มันไม่ได้มีอะไรมองจนแบบน่ารำคาญนะ ของเดิมเนี่ยสปอยเลอร์ก็ไม่มี ไฟเบรกตรงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้กล้องมองหลังใช่หรือไม่ไม่ใช่นะฮะเป็นตัวที่ฉีดน้ำไว้ล้างกระจกด้านหลังอีกทีหนึ่งโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแต่ไฟสวยไฟเบรกจะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับแล้วก็ปลายท่อเป็นสแตนเลสไดสีนะฮะของ Nitto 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 นะครับเสียงค่อนข้างที่จะเพราะนะค่อนข้างที่จะเพราะค่อนข้างที่จะโอเคเลยคือมันไม่ได้แบบแป๊ดอะไรมากคราวนี้เนี่ยส่วนสำคัญเสาท้ายสุดตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญมากครับ ถามว่ามากตรงนี้หมายความว่าอย่างไร รถเนี่ยในการใช้งานอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุอาจจะไม่แค่ด้านหน้าอย่างเดียวด้านท้ายก็อาจจะมีส่วนด้วยเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยพวกแบบอย่างรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ น็อตฝากระโปรงต่างๆอะไรอย่างพวกนี้ คือมันเดิมสีมันแห้งสวยกริบนะฮะเบาะตอนสุดท้ายพับเก็บได้นะครับแบบ60ต่อ40แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นไว้กันคนมองของมีค่าที่เราใส่ไว้ในตัวรถ ส่วนยางอะไหล่มีไหมอันนี้เดี๋ยวเราสามารถเปิดดูได้เลย ยางอะไหล่สำรองมีให้ คือปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการแบ่งออกมาเป็น2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกนั่นคือจะเป็นตัวที่ป่ายางอะไหล่สำรองก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวนี้สำหรับรถส่วนมากแล้วก็อย่างตัวมิราจเนี่ยก็อย่างที่เราได้มีการดูไปมันยังมีแถมตัวยางอะไหล่สำรองมาการป่ายางเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันก็ดีนะแต่สำหรับความยุ่งยากสำหรับคนที่ไม่เคยทำมันจะกลายเป็นเรื่องยากทันทีแต่ถ้าเกิดอย่างคนที่เคยทำแล้วมาลองป่าเป็นตัวยางอะไหล่แบบนี้ทำได้เพราะนั้นเนี่ยสำหรับในมุมมองอันนะฮะความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะคุณลูกค้าครับอันว่ามียางอะไหล่สำรองแบบนี้ไว้ให้ติดกับตัวรถดีกว่านะครับคราวนี้เนี่ยตัวปี 16 คันนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะ คันนี้ราคา 279,000 บาทครับท่านผู้ชม 279,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 ไม่ต้องใช้เงินออกรถ สำหรับภายในเดือนพฤษภาคมนี้ก่อนวันที่ 31 อันจัดโปรโมชั่นดีๆให้ อันจะให้ขับฟรีสูงสุด 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ส่วนสำหรับการ ภาษีพรบเราเคลียร์แลนด์ดำเนินการให้หมดทุกอย่างไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะหรือว่าในกรุงเทพก็ตามแต่ไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่ร้านส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว มันอาจจะมีอะไรที่เยอะมากกว่านี้เดี๋ยวต้องมารอติดตามกันอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่สนใจฮะคุณเลือกตัดสินใจในการซื้อมิราจคันนี้ได้เลยใช่หรือไม่ถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดมันยังไม่มีความมั่นใจมันยังไม่ชัวร์มันยังมีการอคติกับนิดๆหน่อยๆสามารถมาดูรถที่ร้านได้เลยหรือนะฮะ ล้อแม็ก ถามว่าเปลี่ยนลายอื่นได้ไหมเดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยกันที่ร้านอันมีแบบให้เลือกอยากได้แบบไหนบอกเดี๋ยวอันจะหามาใส่ให้ นี่คือ Mirage ครับอีโคคาร์ที่น่าใช้ไม่ต้องไปพึ่งน้ำมันอะไรเยอะไม่ต้องไปทวนกระแสน้ำมันอะไรเยอะอยู่ในรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเพราะนั้นฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันถ้าเกิดสนใจก็ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ